นี่ครับอันนี้
ยืนให้ขาขนานกันครับ
ลุงป๊อปครับกำลังสอนอิคคิวอยู่ครับ
นะ แล้วก็เวลาเรา บิดไหล่เนาะเราบิดไหล่ปุ๊บบิดไหล่มาก่อนปุ๊บ แล้วเอาเข่า ย่อมาแล้วหน้ามองไปทางนู้น โอเคแล้วขึ้นมาปกติ ปุ๊บ ขึ้น เอาใหม่
ใช่เข่ามันต้องฟึบฟับเลยคิว
เอาใหม่ ยืนให้สบายสบายดูสิครับ เท้าให้ขนานกันครับลูก นี่โอเค แล้วบิดไหล่มาก่อนนะยังไม่ต้องค่อม อันนี้มันยังตั้งฉากเห็นไหมครับ มันย่อไปทั้ง body เลย ยืดขึ้นมา
อืม
เห็นไหมยืดขึ้นมาตรงเห็นไหมครับ
แต่ท่าสวยจริงครับอันนี้
ยืดขึ้นมาตรงเรา EQ อาจจะยืนกว้างไปยืนให้มันเกินไหล่มานิดหน่อย พร้อมย่อเข่าไปด้วย ปึ๊บ
โอ้โห
อีกทีหนึ่งครับ
บทสั้นจริง
บิดไหล่มาพร้อมย่อเข่าเก็บประมาณนี้แล้วขึ้นมา ปึ๊บ
นี่คือลุงป๊อปกำลังสอนท่า ที่ถูกต้องให้นะครับให้คิวปรับท่านะครับ
ใช่ ปึ๊บ เวลาขึ้นมานะครับ ปึ๊บ ไหล่เราจะยืดมานี้
อืม เหมือนเราแบบกวนน้ำอะคิว
ใช่
เหมือนพายเรือ ไม่ใช่คุณพายผิดข้างคิว
เอาไป เอาใหม่ครับ
คุณต้
อ้าว step หนึ่งบิดไปปึ๊บ
องทวนเข็มไหมคิว
แล้วไหล่ข้างเนี้ยปึ๊บแล้วขาจะยืด ไหล่ข้างนี้ครับเห็นลุงสะบัดไหมปึ๊บปึ๊บขาข้างนี้มันจะเหยียดมันจะทำให้บอร์ดเปลี่ยน direction ไปอีก direction หนึ่ง เดี๋ยวลุงทำให้ดู
นี่ดูครับดูท่าครับ
เดี๋ยวลุงทำให้ดู
การยืนครับท่าสวยมากครับ
เหวี่ยง
ดูครับ
เวลายืดเห็นไหมครับบอร์ดปึ๊บไปทางนี้
โอ้โหท่า
ลงมาทางนี้ เหวี่ยงเปลี่ยน direction ปึ๊บ้
โอ
นี้ตรงปกมากครับท่า
เห็นไหมครับ แล้วก็ลง ยืดเห็นไหมครับ
ดูสิ
เราจะใช้ปั๊มก็ได้
แข็งแรงมากท่า
เห็นไหม
อย่างเท่
การ snap มันก็จะเกิดขึ้นธรรมชาติเลยเห็นไหมครับ เวลาเราจะ snap เราก็แค่โค้ง เห็นไหมแค่นี้เอง
ตอนที่เราโค้งเนี่ยต้องโค้งไปก่อนค่อยปัดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คิวไปปัดก่อนมันก็เลยเหมือนโค้งเร็ว
ใช่ หัดโค้งแคบๆเห็นการเก็บเข่าใช่ไหมครับ พอเราเหวี่ยงมาเสร็จปุ๊บโค้งเข่าเราเก็บเห็นไหม มันจะโค้งมาเอง
อ๋อเก็บเข่าก่อน
พอหมดโค้งก็ยืด ตรงมาปุ๊บโค้ง ยืด
ท่ายืดนี่ใช่เลยครับ
โค้ง ยืด โค้ง ยืด โค้ง
โอ้โห
เห็นไหมครับ
ถ้าทำได้อย่าง
แน่แค่นี้เอง
นี้ความหล่อนี่เพิ่มไปอีกเลเวลเลยนะจริง
ลองซ้อมเล็กๆน้อยๆก่อนครับ
ตอนนี้เหมือนเราดูดาราตอนนี้ เพ <laughs> ราะว่าเหมือนแบบโปรมาเล่นครับ ต้องขอบคุณลุงป๊อปครับที่
ได้ครับยินดีครับ
มาถึงที่นะครับและไม่ใช่แค่นี้ครับพี่คิว ดู เหมือนคลังแสง คลังแสงเคลื่อนที่ครับ บอร์ดมากกว่า 20 แผ่นครับ อยู่บนรถคันนี้ครับ คือถ้าเป็นโจรก็คือขโมยรถคันนี้นี่เอาบอร์ดไปดีกว่า อันนี้คือ truck ของอะไรนะครับ ของสเปนเลยเขาเรียกว่าอะไรครับ
ตัวนี้จะเป็น truck ของสเปน ยี่ห้อโอวินี่ครับผม
เพิ่งเคยได้ยินครับนี่
โอวินี่
ความรู้ใหม่ดู
นะครับ
truck อะไรที่มันแกว่งได้ขนาดนี้แล้วมีสปริงข้างล่างนี่ครับพี่คิว
ใช่
โหแล้วก็แกว่งทั้งแบบนี้ได้แล้วก็แกว่ง
อ่า ใช่มีทั้งสองแกนเลย
เล่นยากมากเมื่อกี้พ่อยืนไม่
นะ
เหมือนทักหลัง
ได้เลย
อ่าฮะ
ผสมทักหน้า
ใช่แล้ว แล้วก็โมเดลของเขาก็คือ Andromeda ชื่อโมเดล Andromeda
แอนโดมิดา
แล้วไม่กินบ่อเหรอ
ดูครับ truck เป็น truck ที่แบบโอ้โห พ่อเล่นไม่ได้เลยอ่ะไอคิวเล่นได้ไงอ่ะ
ดีกว่าเพนนีกับทักเนี้ย
ฮะ
ดีกว่าเพนนีอีกอะ
ไอคิวเล่นได้ไงเนี่ย อ้าวท่าเป็นยังไงที่ลุงป๊อปสอนอะ
มันทำมาบ่อนี้ไม่ได้บ่อนี้มันเสียว
โอ้โหแต่ถือว่าเล่นได้นะ
เจ๋งมากอะก็ถือว่าเล่นได้เนาะ
ใช่ครับ
ก็ลองปรับท่าไปเรื่อยๆลูก
ชอบเลยเหรอคิว
เออเล่นได้นะ ไปย่อๆมั่นคง
ต้องย่อหนะครับ
ทรงตัวได้ดี
เบาครับเบา อย่าเพิ่งคึกอย่าเพิ่งคึกครับ โอเคครับ
ด้วยนะ
เล่นสนุกอ่ะ
เล่นสนุกเลยเหรอ นี่อะไรครับลุงป๊อป
ตัวนี้ไม่เป็น Swelltech ครับแต่พี่เอาล้อ
สเวลเทค
โอ้ใครเล่นได้มั่งเนี่ย
ที่มันเป็นสามล้อ
โอ้โห3 ล้อ
มาแปลงนะเป็นแผ่น Swelltech
สุดๆคือเพื่ออะไรครับเพื่อให้ feel แบบเล่นเซิร์ฟอะ
ใช่ก็คือตัวแผ่นเขาเองเนี่ยจริงๆมันก็เป็น เหมาะกับ surf อยู่แล้วสาย surf
ดูรูปทรง
เซิร์ฟสเก็ตแท้ๆเลยเพราะว่าท่าทางเวลาขึ้นไปก็ต้องใช้การย่อเหมือนกันการใช้ไหล่ upper body
โอ้เล่นให้ดูได้ไหมเนี่ย
ได้เลยครับ
ลุงป๊อปโชว์นะครับล้อเดียว
ตัวเดียว
สาม
3 ล้อ
สามล้อเนี่ย original brand เขาคือ Shark Attack แต่ก็คือพี่เอาสามล้อมาใส่แผ่น Swell นั่นแหละ
โอ้โห
อ่ะลอง
คือยำจนไม่รู้ว่า
ใช่ยำ
อะไรแบบว่า
ใหญ่
อะไรยำได้ใส่หมด แล้วเมื่อกี้ลองแล้วมันเล่นยาก
เราก็ลอง feel
เล่น
มาก
ใช่
ยาวดีกว่า
ก็คือ ปึ๊บ
คิวเดี๋ยวคิ
ต้องใช้ upper body เหมือนกัน
วฟังครับ วันจะไหมต่อมาลูก มันต้องย่อสุดๆเลยครับเนี่ย
โอ้ สามล้อพี่เขาเล่นเหมือนแบบ
โอ้โหตกใจ โอ้โหตกใจ ตกใจสะดุ้ง
โอ้
อ่า
สะดุ้ง
เห็นไหม
โอ้
พี่เขาเล่นเหมือนแบบใส่เซิร์ฟสี่ล้อเลยอะ
ใช่
โปรครับโปร
เนี่ยมันต้องย่อไงครับ
บอลนี้แค่ขึ้นไปยืนก็ไม่ได้แล้วครับเลบอนอย่านะ
ถ้าคิวย่ออาศัยย่อลงไปอีกนิดนึง นั่นแหละท่านี้เลย นั่นแหละ
ไหนย่อแล้ว
ใช่ท่านี้เลยครับลูก
ย่อแลบดินสิ ใช่เลยเนี่ย
ไม่
ใช่
คนละอย่าง
อ๋อไม่ใช่เหรอ
บิดนะครับยังไม่ต้องย่อบิดยืนตรงๆนะบิดแล้วย่อ ปึ๊บ
เหมือนแทงศอกอะคือ
ปึ๊บบิด
อันนี้มีสามล้อ
ครับผมแล้วก็ต่อเนื่องไปเลยนั่นแหละ
อ๋อถ้าทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเข่าหลังมันจะลงอัตโนมัติเลย
ประมาณนี้ ใช่ เห็นไหมครับ
อ๋อที่แบบว่าเข่าหลังเราจะไปอยู่ท่านั้นได้ไงมันเป็นไปไม่ได้ที่เข่าจะไปอย่างนี้แต่พอเราทำแบบนี้แล้วลงปุ๊บเข่ามันจะไปโอ้โหเข่ามันจะกล็อก
เห็นไหม ใช่ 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 <laughs> เข่ามันจะก๊อป
โอ้ผมนี่แม่ง
บิดมาอย่างนี้ก่อนปึ๊บ เห็นไหมครับ
อืม
อันนี้พี่ดูฝึกใน
เห็นไหม
YouTube นี่ยังไม่เห็นท่าอย่างนี้เลยนะอันนี้ก็
ไม่คมขนาดนี้
บางทีเราก็ดูจาก YouTube อะไรอย่างนี้ไงแต่ว่า
ยังไงยังไง
ท่าหรือว่าอะไรมันแบบอันนี้มันดูมันใช่อ่ะ
พูดดีเลย
อ่า
คือโปรสุดละ
อืม
จากที่ดูอาจารย์เขาสอนมานะฮะ
เมื่ออาทิตย์แล้วมีคนมาก็พูดแบบนี้
ใครอะ
คุณนะ
<laughs> อีกคนนะ
เออ
ไม่อันนั้นก่อนไงไม่ใช่ไง
อ๋อ ถ้าเจอนี่ก่อนอันนั้นจะหลังไปเลย
ใช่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 
ไม่แต่ท่าพี่ป๊อปคมมากอ่ะคือมันเป็นแบบเหมือนตรงปกไงคือมันแบบ
เรา อ่าฮะอ่าฮะ
งึบมันแบบเหมือนฝรั่งอ่ะเหมือนของฝรั่งมากกว่า
อ่าฮะ อ่าฮะ ก็มีก็ต้องให้เครดิตคุณณลำประโดงเขาเป็นคนปรับท่าให้พี่
คือ นะ อ๋อนะลัมบาโดงครับเดี๋ยวเราจะไป
คุณณลำประโดง
search ดูเขามี YouTube ไหม
มี YouTube ไหมไม่มีครับมี
โอเค
ไปดูมาจาก
Facebook นะครับ
อ๋อ
น้าลำปะโดงเลยเหรอ
ใช่แล้วใช่
รู้จักเหรอ
ใคร
ใครอ่ะ
เออ
ฮะอ๋อเคยได้ยินชื่ออยู่
อ่า21บอร์ดครับพี่คิว นะพี่คิวเหมือนพี่คิวจะถูกใจโอวินี่นะครับเนี่ย แล้วเมื่อกี้ที่เรายังไม่ถ่ายคือคิวลองครบทุกตัวแล้วใช่ไหม
ใช่
ถูกใจโอวินี่ใช่ไหมครับ
ลองอันนี้เยอะที่สุดแล้วให้คิวเพิ่งทำท่าพี่เขา
ถือว่า
ใช่ผมเล่น
มีความสุขไหมวันนี้ที่ได้เล่นบอร์ดเยอะขนาดนี้
มีความสุขที่ได้เล่นบอร์ดนี้
คือบางทีจ่ายเงินแสนนี่อาจจะไม่ได้เล่นบอร์ดเยอะขนาดนี้นะเพราะนี่มีแต่ละบอร์ดนี่ราคา20,000ขึ้นก็เยอะนะที่เราเล่นเมื่อกี้
ใช่ ใช่เยอะมาก
แต่พ่อก็ชอบว่าที่เลบอนเล่นนะมันเหมือน เซิร์ฟอะมันเหมือน
เอาเลี้ยวอ้อเลี้ยวได้เก่งมาก
กันเลย
ตัวนี้ก็จะเป็นพักของโอวินี่เหมือนกัน
อ๋อโอวินี่
โอ้ว้าว
ใช่แล้ว
นี่คือจะลองอะไร smoothstar
ใช่แต่
ได้ไหมได้ไหม
นี่คือนี่รุ่นในตำนานอีกอันหนึ่งนะเนี่ย
อ่า
รุ่นตาเดียวไหนดูสิ
เขาบอกว่าลื่นมาก
เนี่ย
อ่ะ
หนึ่งตาในหนึ่งภูเขา
มีโอกาสลองซะ
บิดมาก่อน แล้วก็วาดลงไปยืด
ตรงนี้เราขึ้นเดินด้วยฟิน
อื้อหือ บอลทำดีๆลูก
ไล่สีอะไรฟิวฟิวฟิว
แต่ย่อได้ต่ำมากอะเหมือนเข่าติดพื้นเลยล่ะ
ดูสิมันไล่ แด
อ๋อ
งส้มเหลือง
เป็นไงครับ smoothstar
ลื่นนะมันรู้สึกแบบลื่นเกินไปผมไม่ค่อยถนัดแบบลื่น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 ไปหน่อย
คือ smoothstar มันจะลื่นไปหน่อยคือหน้าไวหรือว่ามันลื่น
ใช่ ลื่น
อ๋อลื่นครับ อันไหนลองเสร็จแล้วเรียงดีๆสิลูก
เรียงเฉยๆไม่ลองแต่เรียง
เดี๋ยวจะลองอันไหนต่อ
ลองอันนี้ต่อ
เฮ้ยไม่ใช่อันนั้นลองเยอะแล้วลองนี้หน่อยสิลองยาวนั้นให้ดูหน่อยที่อาแบงค์อ่ะ
อันนี้เล่นได้ไหมครับสามล้อเล่นได้ไหม
เฮ้ยลองสามล้อสิ
ถ้าเล่นตัวนี้ได้ก็ต้องเล่นตัวนี้ได้
โอ้โหดูครับความท้าทายครับสามล้อ
อ่า turn pro คิวจะ turn pro แล้วไปลุย
เล่นได้เหรอคิว
ได้ไหม
เหมือนปลาฉลามเลยอะตัวนั้นนะคิว เฮ้ยคิวเล่นได้เหรอบอล
คืออะไรอะสามล้อ
ว่าแต่มันก็ดูผิวดีนะคิว เฮ้ยใจเย็น
เอาท่าจะเอาท่า
เอาครับ
เล่น
สามล้อเหรอวะนี่
สนุกไหมครับ
เฮ้ย
เล่นเนี่ยเล่นได้อยู่ครับ
พักสามล้อครับ สุดยอดครับ นี่ครับบอร์ด
อันนี้คือสเก็ตบอร์ด
ใช่แล้ว street skate ครับ
อ๋อเมื่อวานนี้คิวก็พูดอยู่นี่ว่า
อ๋ออันนี้มันจะไม่สเก็ตบอร์ดโคตรแข็งแรง
อยากจะลองเล่นสเก็ตบอร์ดสักครั้งเหรอ
ใช
โอ่กาสมาแล้วครับ
โอกาสมาแล้วกำ
อันนี้ longboard ครับ
ลังเล่นโอ้
เฮ้ยโอ้โหมียัน longboard เลยครับคิว
ขอลองเล่นหน่อยได้ไหมครับ
เอาเลยครับ
<laughs> longboard
นอนบอร์ด
อาบน้ำดีกว่า
เขาเล่นกันอย่างนั้นเหรอ
ไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่เพราะไม่กล้าเล่น
โอเคครับ
แต่ข้อดีก็คือถ้าชนมันก็ไม่เป็นไรเพราะว่านี่พี่เขาแปะขอบไว้ หรือมันมีอยู่แล้วก็ไม่รู้
อะไรบอล longboard อ่ะ โอ้ longboard บอล มันใช่ไหมล่ะ
เนี่ย
ลองดู
เนี่ยคือยาวนะครับที่ ผมก็ยังไม่เคยเล่นแบบ เต็มพื้นที่แบบนี้
โอเคครับ
ลองดูกัน
ไปครับ
เติมของ
เติมของมาเติมแล้วครับ
โอ้โหเล่นอันนี้ไม่กลัวล้มเลย ตัวอะไรอ่ะ โอ้ยาวก็ใช้ได้ อันนี้ feel ก็คือ หน้าไว
หน้าไว
แต่ว่าก็คือ เดี๋ยวจะไม่กลัวล้มอีกต่อไปแล้ว
ทำไมครับ
เพราะเล่นอันนู้นมา
อ่า
อ๋อถ้าเล่นอันนู้นมาอันอื่นๆก็สบาย
เล่นอันนู้นไม่ล้มเลยเล่นอันอื่นได้หมดเลย
อ่า
อ๋อชื่ออะไรรู้อย่างทักเมื่อกี้
อันนี้ก็คืออะไร
ไม่นู่นอ่ะอันที่เล่นแล้ว
ทักล้อเดียว
ไม่ใช่ ชื่อรุ่น นะ
Truck Attack ถ้าล้อเดียวคือ Truck Attack
อะไรมัน ทักด้วย ทักมันเรียกว่าอะไรนะครับทักมันอะวิไวอะไรนะ
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับใช่
ตัวนี้ โอวินี่
เออโอวินี่คิว
ตัวนี้โอวินี่
อ๋อโอวีนี่
ใช่
แต่
โมเดลอะไรครับ Andromeda
อื้อหือชื่อยาวมาก
ชื่อยาว
ใช่ Andromeda
แต่ที่ผมเห็นอันนี้อันแรกก็คือตอนแรกที่ผมคิดว่า feel มันก็คือเลี้ยวยากแน่นอนเพราะ truck มันสั้นแต่ตอนเล่นดู
เออ
ง่ายจริงฮะ
ง่ายจริง
ตอนเล่นดูแล้วเรามาเห็นว่ามันทำอย่างนี้ได้ทำอย่างนี้ได้ทำอะไรได้หมดเลย
ผมไปได้ทุกทางเลยนะอิสระเลยเหรอ
ใช่ ใช่อันนี้ก็เปรียบเสมือนเป็น truck หลังแล้วอันนี้ก็เปรียบเสมือนเป็น truck หน้าเหมือนกัน
อืม
มันผสมกันในอันเดียว แต่สิ่งที่ผมยังไม่ได้ลองก็คืออัน
อย่างมันเลยฮะ
carver ไหม
นี้
carver น่ะ
ไหนนะครับเบอร์
นั่นนั่นนั่น
นี่อันที่สอง
อันที่สอง
อ๋ออันนี้
อันนี้คือ
คาร์เวอร์ที่ป๊าอยากได้มากๆต้องมี
รุ่นที่ ผู้ชายทุกคนต้อง ชอบ เพราะว่ามันเหนียวแน่นหนึบมาก
แน่นเน็ตแต่ว่าผมไม่รู้ว่าผมชอบหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่กลัวล้มเหมือนกัน
คิวไม่ต้องไปถึงรถนะคิว
อยากจะเป็นสไปเดอร์แมน
<laughs>
คาร์เวอร์ก็คือมันดูหนึบ แต่ข้อเสียก็คืออาจจะเลี้ยวยากนิดนึง
ต้องใช้แรงเยอะไงครับเวอร์หนึบไหม
หนึบฮะหนึบหนึบ
แน่นหนึ่ง
แน่นหนึบอันนี้ก็คือเซิร์ฟพัดนะครับ
ครับผม ไม่ทันแล้วครับ ในบอลเหมือนติดใจอันนี้ครับ
อันนี้ข้อดีก็คือทรงมันเนี่ยจะเหมือน smoothstar หรือ ทรงก็คือมันจะรับน้ำหนักเท้าแล้ว ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ มัน พูดไงดีอันนี้มันก็ดีนะครับทุกคนแล้วก็เล่นแล้วมันดูมั่นคง
มั่นคงไหมครับ
มั่นคงไหม
มั่นคง
โอ้โหหมุนได้อย่างนี้เลยเหรอ
เอาสปริงออก
ใช่
เอาสปริงออกครับ
ตัวนี้เป็น truck อะไรครับตัวนี้เป็น
ให้เป็น truck เหมือน truck สปริงแต่เขา
แลแอนเวอร์ชัน5ครับแลแอน
อ๋อ
V5
และ NV5 ครับป่ะ
แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่น่าล้มเพราะว่าขนาด3ล้อเรายังเจอมา
VS นั่นแหละ ใส่ อยากจะปะทะ
ถือดีๆบอลถือดีๆ
อ๋ออันนี้ต้องเหยียบตรงนี้
ไม่2,000ก็ใช้ได้แต่มันจะแรง
สบายสบาย มันเป็นอย่างนี้
รถบอร์ดเราต้องเรียกว่า
เล่นอะไรอ่ะ
รถ surfboard
รถ surfboard
ฮุนไดรุ่น surfboard ฮะยังไงคือ
feel คือ เหมือนเดิมครับไม่กลัวล้มมั่นคง อันนี้คือตอนแรกอ่ะคิดว่าเราจะต้องมีเหวอบ้างแต่จริง
เหวอเหวอของเซิร์ฟพัท
ดีฮะ สุดหล่อปานบุรีฮะ
เซิร์ฟพัท
นี่บอกเลยอย่างดี
ชื่อรุ่นเลยนะ
สุดหล่อปานบุรี
โอเคแต่นี้ฟันหล่อเพชรบุรี
ทุย คนละอย่างกัน
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยทำใหม่สิถ้าเมื่อกี้คิวทำใหม่สิ นี่ครับ
มั่นคงครับมั่นคง
โอเคครับลองครบทุกตัวยัง
น่าจะครบแล้วนะ
ลองจนเหนื่อยอ่ะคิดดูครับ ไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้มาก่อน
คือหลายคนอาจจะแบบว่าอ้าวอุตส่าห์ได้ลองของดีทำไมลองรอบเดียวเนี่ยลองของดีทำไมลองรอบเดียวก็ดูนะเนี่ย ถ้าลองรอบละ5 รอบก็คงเป็น10อ่ะ
คือ blue shark ลายสวยที่คิวตามหาอยู่ที่บอกว่า
ใช่ แต่ว่าเราอัปเกรด bushing เนาะเป็น ยี่ห้อ Riptide ความแข็ง 85 ข้างหน้า 85 ข้างหลัง 90
โอ้โหจะเลี้ยวได้ไหม
เดี๋ยวนี้ก็ เล่นได้ลองดูก็ลองดู แต่ว่ามันจะหนืดหน่อยสำหรับ
นี่คือ
เด็ก
เซิร์ฟของเซิร์ฟพัทนะครับ
น้ำหนัก ของคิว
เดี๋ยวบอลดูท่าเขาขับเด็ก
ไม่ต้องไปไกลนะคิวไม่ต้องไปถึงรถสีขาวนะ
ว้าว อันนี้ก็เล่นได้นะแต่มันก็หนึบๆเหมือนที่พี่เขาบอกจริงๆเพราะว่าฮักเพราะว่า bushing นี่คือ นะ
มันสำหรับคนโตใช่ไหม
ใช่
รีวิวเอานะครับ
เฮ้ย
มีตั้ง3ตัวเนี่ย
โอ้ ตั้ง 3 ตัว
นี่ไง 1 2 3นี่เลย
โอ้
แต่บอลลุงป๊อปให้3ตัวเลยเหรอ
เห็นไหมครับ
โอ้
เปิดเลยไหม เปิดเลยไหมครับ
เปิดเลย
อ๋อ
ว้า โอ้
อันนี้คือของแถม
โอ้ของแถม ดูว่าทุกคนของแถมจริงๆฮะเนี่ย
อ่า
เหมือนในคลิปเลยครับที่เขาบอกว่ามี
อ่า
bushing มีล้อมีที่ยางลบขัดโอ้อันนี้จะว้าวอันนี้คือกระเป๋า
ลุงจับไว้ให้ เอากล่องมาโอเค
ว้าวอันนี้สุโลปานบุรี
เอายกยังไงอ่ะลุงช่วยเอาออก
ไปลองขัดหน้าดูสิ
เฮ้ย
ไม่เกี่ยว
อ๋อเหรอ
เออดึงออกยาก
อุ้ยสวยอะ
ถ้ามันแบบ
ขอลองขอนะ
มันคือน้ำหนักสำหรับคนที่น้ำหนักน้อยกว่า
ขอลอง
อ๋อ
40แต่อย่างแรกที่เราทำก็คือเราต้องขันตรงนี้ออกก่อนแต่ไม่เป็นไรมันเลือดร้อน
ขอนะ
อ๋อเลือดร้อน
อ๋อ
เนี่ยเป็นกระดาษทรายสีเหลือง
<laughs> คุณจะลูบทำไม
บาดมือโอ้เอ้ยอันนี้เหมือนเขา
มีทั้งกระเป๋า มีทั้งล้อทั้งบุชชิ่ง
เหมือนเป็นล้อแถม
มีทั้งล้อทั้งบุชชิ่ง ทั้งกระเป๋าทั้งเสื้อ
เสื้อครับ
แล้วก็มีเสื้อ
โอ้โหมีเสื้อ
โหอยากลองใส่เสื้อจัง
เย้
ใส่เอ็มใส่เอ็ม
โอ้โหแม้แต่กล่องยังอยากจะเก็บครับ กล่องสวยอะ
และ
ตั้งใจทำ
เราก็สามารถสะพาย
ทำด้วยใจจริงๆครับ
ทายยังไงครับ
ไปหาเพื่อนได้ด้วยวู้น้ำหนักเบาสบาย
โอเค
ไปเล่นที่สนามบาสกันค่ะ ว้าว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
นี่คือเป็นคนชอบใส่ชุดแบบนี้แหละเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆนี่ก็คือการ
วันนี้ มีน้องกล้วย
ไม่อย่าเรียกว่ารีวิวเลยดีกว่านี่ก็คือการเล่นบอร์ดทั้งหมดที่แบบบอร์ดเยอะที่สุดเท่าที่เราเคยเห็นมาเลยนะทุกคนแล้วบอกเลยว่าบอร์ดแต่ละอันเนี่ยดีมากเลยครับทุกคนนี่มีบอร์ดเยอะมาก
ต้องขอบคุณ
เขาต้องขอบคุณพี่ป๊อปมากๆเลยนะทุกคนและนี่ฮะทุกคน
พี่ป๊อปกับพี่อะไรครับ
ฮะ
พี่ป๊อปกับพี่อะไร
กับน้าแป้ง
อ๋อพี่ป๊อปกับน้าแป้ง
ทำไมลำเอียง
โอเค
แล้วก็นี่แถมยังมีบอร์ดอีก2อันที่เรายังไม่ได้แกะด้วยครับทุกคนถ้าใครอยากดูเรารีวิวนะครับก็สามารถไปดูเราติดตามเราได้เลยนะ
บอร์ดของอะไรครับ
บอร์ดของเซิร์ฟพัทนะครับทุกคนบอกเลย
เมื่อกี้เป็นน้ำจิ้มแล้วเราให้ดูลายไหนไปนะ
อะไรน้ำจิ้ม
เป็นน้ำจิ้มเราให้ดูลายอะไรไปเมื่อกี้
อ๋อเราให้ดูสุดหล่อปานบุรีไปนะทุกคนบอกเลยมี3ลายบอกเลยเท่มากทุกคนแต่ผมจะยังไม่บอกก็แล้วกันเพราะเดี๋ยวให้ทุกคนรอติดตามคลิปใหม่ๆก็แล้วกันนะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดไลค์หนึ่ง subscribe นะก็เป็นการสนับสนุนให้พวกเรานะทำคลิปต่อๆไปแล้ววอริงกี้บ๊ายบายแม่คิวเลบอนแฟมิลี่ฟัง สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับขอบคุณลุงป๊อปครับขอบคุณลุงป๊อป
ขอบคุณครับ
ป้าแป้งครับ